ตอนนี้เรากำลังปิดทองกันนะคะ นะคะ กำลังปิดทองนะคะ นี่นะคะหลวงปู่เขาเรียกว่า บูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ ตอนนี้ทำการปิดทองกันนะคะ เนี่ยค่ะขอให้มีโชคขอให้มีลาภร่ำรวยเงินทองนะคะ มั่งมีศรีสุขต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นี่นะคะ คาถานะคะ นี่นะคะ ว่านโมนะคะ นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันตินกาโร กุดกุรัตโถสิริปัตเถโมกาโร โกนาคะมะโน นานาจิตเตพุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะทะเวเนเตทากาโรสีสกยะมุนี โคตโมยะกันเนยะกะโลอริยะ เมตไตโย ชีวหาทีเตปัญญพุทธานะมามิหัง ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รับบุญอนุโมทโมทนากันในครั้งนี้ด้วยนะคะ สาธุสาธุร่ำรวยเงินทองโชคดีมีลาภเป็นมหาเศรษฐีกันทุกคน เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้โปรดติดตามชุติมาพรขายคุณพุทธด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ